พามาดูต้นไผ่นะคะ เป็นไผ่ตงหรือไผ่ตงลืมแล้ง ต้นไผ่ประเภทนี้จะออกหน่อตลอดทั้งปีนะคะ ใบเขาก็ถ้าเป็นใบสดๆแบบนี้จะไปทำขนมจ้างได้ ตัดหัวท้ายนะคะ ขายกิโลนึงอาจจะถึง 60-70 บาทได้เลยนะคะ ใบแห้งก็ทำปุ๋ยได้ค่ะ ต้นเขาเนี่ยก็จะตันมากไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ หน่อเขาจะออกทั้งปีค่ะ เป็นต้นไผ่ที่เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งนะคะ ดูสิคะ ให้อายุการเก็บเกี่ยว 10 เดือนถึง 1 ปีเนี่ย ก็มีหน่อให้เก็บแล้ว ด้วยว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ย หน่อจะน้อยนะคะ หน่อไม้จะน้อยก็จะให้ราคาสูงถึง 50-60 บาทเลย แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ย หน่อก็จะออกพร้อมกันเยอะ แต่หน่อชนิดนี้ออกทั้งปี แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่ให้น้ำนะคะ ก็ให้น้ำบ้างก็ดีค่ะ เนี่ยดูสิคะ ใบเขาก็ใบใหญ่มาก เอาไปหมักทำปุ๋ยได้ค่ะ กรอบๆเนี่ยไปเทใส่ต้นไม้เนี่ยนะคะ ทำปุ๋ยอย่างดีได้เลยค่ะไผ่ชนิดนี้ข้อดีคือเขาไม่มีกิ่งเล็กกิ่งน้อยให้รกเหมือนไผ่สมัยโบราณนะคะ แล้วก็ไผ่สมัยโบราณที่ใบเล็กๆเนี่ยเขาจะออกหน่อปีละครั้งแค่หน้าฝนเท่านั้นและนานออกทีนะคะแล้วรกด้วยแต่อย่างเงี้ยไม่ค่อยรกเท่าไหร่ต้นสูงดี แล้วก็ป้องเขาห่างด้วยค่ะ แล้วก็ตันมาก ด้วยความที่หน่อเขาออกไวมากนะคะ เราไว้แป๊บเดียวเนี่ยก็จะมีหน่อมีต้นเต็มไปหมดเลย ถ้าหน่อเยอะเนี่ยก็แซะออกได้บ้างนะคะ เพราะว่าติดหน่อเนี่ยจะติดไวมาก ยิ่งได้น้ำเนี่ยก็หน่อจะเยอะมากเลย ยิ่งหน้าฝนเนี่ยค่ะก็จะยิ่งออกหน่อเยอะ เพียงแต่ว่าเราแซะออกบ้างแล้วเก็บไว้บ้างให้เป็นหน่อต้นเมนนะคะ ลำต้นเขาจะสูงมากและตรงมากเลยนะคะต้นต้นหนึ่งเนี่ยถ้ารับซื้อถ้ามาซื้อเองที่บ้านแล้วตัดเองเนี่ยประมาณ 15 บาทได้นะคะ 15 บาท 20 บาทต่อ 1 ต้นนะคะ ราคาประมาณนี้เลยค่ะ อาจจะตอนนี้อาจจะผันผวนก็ได้อาจจะสูงขึ้นหรือราคาไม่ต่ำกว่านี้มาก แต่รับรองว่าปลูกแล้วไม่มีขาดทุนแน่ๆค่ะ เพราะไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเลย ปลูกในที่ลุ่มก็ได้ที่ดอนก็ได้ ยิ่งที่ลุ่มยิ่งดีค่ะ เพราะเขาทนแล้งและทนน้ำได้ดีที่อัดคลิปอยู่เนี่ยคือเดินเท้าเปล่านะคะ ดินตรงใต้ต้นไผ่เนี่ยจะนุ่มมากและเลื่อนซุยมาก มีไส้เดือนเยอะมากด้วยค่ะ แล้วลองปลูกไผ่ดินไม่เสียค่ะ แถมยังมีประโยชน์อีกด้วยนะคะ ใบสดของเขาเอาไปทำขนมจ้างนะคะ ก็ตัดหัวท้ายใช้ใบสดทำนะคะ เวลานึ่งสุกแล้วจะหอมใบไผ่มากๆเลย วิธีกินก็คือเอาขนมจ้างมาจิ้มกับน้ำตาลทรายนะคะ หรือไม่ก็ทำเป็นน้ำแข็งใส กินกับน้ำแข็งใสอย่างนี้ก็อร่อยค่ะ อันนี้คือหน่อต้นใหม่นะคะ ดูสิยังโตขนาดนี้เลย เนี่ย 11 เดือนเองนะคะ ได้ขนาดนี้แล้วค่ะ อันนี้ก็ให้เขามาตัดออกไปนะคะ เพราะมันเยอะจัด เราไม่ได้ขายนะ ถ้าขายเขาจะมีเรื่อยๆมาเรื่อยๆเนี่ย ตันมากเลยเห็นไหม ตันมากเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็น ต้นสูง นะคะ ฝนจะตกด้วย โอ้ตันมากเลย